โต๊ะตัวนี้เหมาะสำหรับงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะผม พวกไม้องไม้อัดประมาณนี้นะ แล้วก็ไม้แผ่นบางๆนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับไม่ได้มีกำลังมากมายขนาดแบบว่าจะผ่าไม้ใหญ่ๆได้นะครับผมตัวนี้นะ ผมลองผ่าแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะ จะมีการผ่าปีกไม้ของไม้ประดู่อยู่นะครับผม ก็กินจนสุดใบเลยนะครับผม ขนาดความหนาของไม้นะ นี่ก็ใช้งานประมาณนี้นะครับผม นี่นะเป็นไม้ตัวนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดท้ายคลิปนะครับผมนะ ก็ใช้งานได้ประมาณหนึ่งนะครับผม ก็มีข้อเสียอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้งานหนักนะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้ก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆดีวง DIY ได้นะครับผม ปรับตัวรั้วก็ง่ายๆนะครับ แต่ก็แอบยากนิดหนึ่งนะครับผม นี่นะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่เราทำการผ่าซอยนะครับ ต้องทำสองฝั่งนะครับผม
ตัวนี้ก็ไม่เหมาะกับงานหนักนะครับผมนะ ก็เหมาะกับงานเบาๆนะครับ ตัดไม้แบบไม้อัดหรือว่าไม้บางๆแบบนี้นะครับผม ตัวเลื่อยไม่สามารถปรับขึ้นลงได้แต่เอียงองศาได้นะครับนะ ใส่ไปก็ถอดขอบตัวนี้ออกแล้วก็ปรับองศาข้างหน้าข้างหลังนะครับ สวิตช์ปิดเปิดฝั่งนี้ ตัวนี้มีสเกลบอกทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับผมนะ ก็เหมาะกับงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะ ไม่เหมาะกับงานหนักนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ